ป่าใหม่ป่าใหม่ป่าใหญ่ ครับพี่น้องครับวันนี้มาป่าใหม่ พากันมากินข้าวป่าจ้ะนี่จ้ะ ข้าวป่าข้าวป่า อยู่บ้านกินไม่แซ่บ
ซุปมะเขือ
ต้องมากินข้าวป่าข้าวอยู่ในป่าจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศ
ว่าอะไร
ไม่ใช่มันเป็นแล้วถูแล้วจะเป็นสีแบบนี้ละเห็ดเนี่ยเห็ดเกาลัด นี่จ้ะดอก ว้าวขาวๆอวบๆนี่จ้าเกาลัด ดอกแรก Ja, mal schaut mir mit da. Hier. Hier.
Was ist das?
Pizza.
Ja, ich sehe.
Ja, mach ja.
ย่านลุงเนาะเปล่าย่างมา
ผัวบอกให้เก็บก็บ่เก็บโอ้ย เออ นี่จ้า สวยๆอวบๆ จ้า เห็ดผึ้งเการัดบัว ค่ะอวบๆนี่จ้า ไปต่อไปต่อ จ้า ลืมมาถุงมือมา ว้าว ค่ะอวบๆเลยจ้า อืม เจออีกดอกแล้วจ้า อวบๆไปจ้า อืม ไปต่อไปต่อ จ้าเจออีกดอกแล้วนะคะ เชื่อ ขาวๆอวบๆ ตัดจากตาตัดขาจุบๆว้าว จ้า จ้า ยา จ้าเห็ดเกาลัดจ้ะพี่น้อง วันนี้สามีใจดีจะพามา ว้าวอีกดอกว้าวอวบอวบเลย ว้าวว้าวว้าว นี่ไงล่ะดินักเฮีย โอ้รอยเธอคุก เนเมน เฮีย อุ่นเฮียเฮีย มีดอกนึงจ้ะ วันนี้มาป่าใกล้บ้านจ้ะนี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่โอ้ แก่แล้ว เออรอยตัดแล้วอะ ลงตาเขาไง เหลือตาเขา นี่จ้า ว้าว ดอกหนึ่ง อืม ดอกหนึ่ง ว้าวป่าใหม่จ้า เห็ดผึ้งเกาลัด นี่จ้า ไปอีกไปอีก ไหนแล้วเมื่อกี้เจอ นี่จ้ะ ว้าว อันนี้มัน มันใช่ ยิ่งนั่งลงยิ่งพอหลายจ้ะพี่น้อง เฮ้ยไอ้นะ เออโซฟี่ละไม่ชัด Guck mal. Ja. Nacken. Hör. Au, hier. Wieso? Weg. Hier. Warte, hier. Nochmal. So. Wow, danke schön. Wow. Groß. Und so viele mal warte. Ah, nochอีกนะ แล้วเขาไปตัดขานะจ๊ะ ว้าว อันนี้เทาแล้ว อันนี้อวบๆเลย นี่อวบๆเลยจ้ะโอ้ยนี่เถาละ โอ้ยนี่อวบๆเลยจ้า อืม โอ้ นี่จ้ะ วันนี้มาป่าใหญ่จ้ะพี่น้อง วันนี้สามีใจดีจ้ะ พามา ว้าวอวบๆเลย อืม ปิดปิดปิด ดอกนี้ก็สวยจ้า ตัดขาตัดขา นี่จ้า โอ้ย เขารู้ผิด ว้า ดอกอีกดอกสวยๆเลยจ้า อืม ขาอวบ ไปต่อไปต่อ
โอ้ยน้องหญิงเสด็จมาป่ากับทันที
ว้าวแบตเตอรี่เฟสที่แล้วไม่ชัด
รอที่หน่อยก็ตัดไปเลย
จ้าเจออีกดอกหนึ่ง ค่อยตัดขา อุ้ยอุ้ย เจออีกแล้วจ้ะ จ้ะ ดอกนี้งามงามเลยจ้ะ นี่ อวบเลย ชูว้าว ไปต่อไปต่อ นี่เจออีกแล้วจ้า ว้าว ปิดลูก แล้วก็ตัดขาเลยจ้ะ นี่จ้า ขาวขาวอวบ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่จ้า ว้าว อีกดอกหนึ่งจ้า เรนเห็ดเห็ดดำจ้ะ เราเจอเห็ดดำด้วยนี่แจ้งเห็ดนี้อร่อย นี่จ้าเห็ดดำจ้ะ ว้าวเห็ดนี้อร่อย
ได้ป่ะนะ
ไม่ได้ไม่ต้องเอาแต่มันกินได้อยู่เราไม่เอา นี่จ้าเห็ดดำจ้ะพี่น้อง เยอะมากเลยจ้ะนี่ ว้าวเราเจอเห็ดดำครั้งแรกจ้ะ เจอเห็ดดำครั้งแรกจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ไว้ตัดขาอยู่บ้าน ว้าวจะหักเห็ดดำครั้งแรกจ้ะพี่น้อง ดอกนี่หน่อยอยู่เลย เอาเบิดเอาเบิด นี่จ้า ว้าวเจะกลุ่มนี้ เจะกลุ่มนี้เจะกลุ่มนี้ ว้าว เยอะมากเลย นี่จ้ะ เห็ดดำจ้า นี่จ้ะ จ้า ว้าวสไตล์พินอีกแล้ว แจ้งก็เจอมึงเห็ดผึ่งหวาน ว้าวพี่น้อง ว้าว ขาวๆอวบเลยจ้า สไตล์พิน หาต่อหาต่อ ว้าว เจอดอกใหญ่ๆเลยจ้า ว้าวเจอสไตล์พินดอกหนึ่ง เห็ดผึ่งหวานจ้าจะเห็ดผึ่งหวานดอกหนึ่ง จ้ามาถึงบ้านแล้วจ้ะนี่จ้ะผลงานมื้อนี้มีเห็ดดำจ้ะพี่น้องได้มาซ้ำบ่มีเวลาเก็บนี่จ้ะเห็ดผึ้งหวานได้มาสามดอกอวบๆจ้ะพี่น้องนี่จ้าเห็ดผึ้งเกาลัดนี่จ้ะเกาลัดได้ตะกร้าหนึ่งเห็ดดำได้ซ้ำนี่จ้ะเห็ดหยังกินดีเนาะจ้ามาถึงบ้านแล้วเสียดายตอนเก็บบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปน้อยถ่ายวิดีโอน้อยเดียวนึงจ้ะลืมกดวิดีโอโอ้เสียดายหลายพี่น้องนี่ครั้งแรกที่เห็นเห็ดดำขาทองแล้วพี่น้องเลยจ้ะมาดิเฮ็ดหยังกินคิดเมนูก่อนเด้อจ้ะ